ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิค่ะช่วงนี้อย่างที่เรียนให้ทราบก่อนหน้านี้นะคะว่าเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เนี่ยจะเข้าสายมาตอบคำถามนะคะใครมีคำถามก็พิมพ์มันไว้ได้ในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยอ่านตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์รันคะ
สวัสดีครับ
ค่ะนะคะมีคำถามจากเพื่อนๆเยอะเลยนะคะแล้วก็แฟนคลับเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วนะคะท่านเดิมเลยนะพี่ตู่รันทรายมาแล้วนะสวัสดีอาจารย์ด้วยนะพี่อำนาจนะคะพี่อโนไทยสวัสดีนะคะพี่โกมินสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะพี่สาธิตด้วยนะมีคำถามเลยนะคะอาจารย์ขอเริ่มเข้าที่คำถามเลยค่ะอ่าคุณธีรยุทธ์ถามมาว่ารูปหล่อใบโพหลวงพ่อเปิ่นรุ่นมหาบารมีปีสามเจ็ดนวโลหะมีราคาไหมคะ
ครับ นวะจะอยู่ประมาณสามสี่พันนะครับ
อ่าสามสี่พันอ่าซึ่งจริงๆแล้วมีเนื้ออื่นด้วยหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ครับ มีทองคำครับ มีทองคำ
อ๋อแล้วทองคำก็น่าจะแพงไปตามราคาทองแม่อาจารย์
อ่าทองคำก็อยู่ประมาณแสนเศษๆครับ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะท่านต่อไปนะคะคุณสาธิตถามมาว่าพระกรุปิดตาเนื้อผงพิมพ์รับประคตราคาเล่นหากันเท่าไหร่คะ
ปิดตาเนื้อผงรัดประคตหลวงพ่ออะไรนะครับ
อะไรนะคะอาจารย์
หลวงพ่ออะไรนะครับ
อ่าพระกรุเขาพูดอย่างนี้เฉยพระกรุอ๋อพระกรุวัดเงินคลองเตยพิมพ์นาคปรกหายากหรือเปล่าอ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่หายากครับ
ค่ะ
อยู่ประมาณห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
ใช่ครับ
อ่าห้าหมื่นนะยังไม่ได้ไม่ได้บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่ออะไรนะอาจารย์
ไม่ไม่เขาเป็นกลุ่ฮะกลุ่วัดเงินคลองเตย
อ๋อเป็นพระกรุ ค่ะ
อ่า เดี๋ยวนี้วัดวัดนี้ไม่มีเหลือละ
อ๋อไม่ไม่มีแล้ว
ใช่ครับ ใช่
ค่ะนะคะสามารถส่งข้อความมาได้นะคะสี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะเดี๋ยวจะทยอยอ่านให้อาจารย์รันอาจารย์อยู่ในสายแล้วเดี๋ยวตอบกันแบบสดๆเลยนะคะอ่าพี่เปียกก็มาแล้วนะคะคุณอรไทยถามบอกว่าเหรียญพระโคสาเจริญรุ่นนะคะพคอปีสองสี่เก้าห้าเล่นหากันเท่าไหร่คะอาจารย์
หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆถึงกลาง
ใช่ หมื่นเศษๆครับ
หมื่นเศษๆนะคะแล้วก็จาก
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่ สองพันห้าร้อยห้า ค่ะนะปั๊มซ้ำสองชายอาจารย์
ปั๊มสองชายก็เจ็ดแปดหมื่นแสนครับ แล้วแต่ความสวย
อ๋อค่ะคุณปันปันถามต่อเลยนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเต๋อุ้มกุมารปีสองห้าสองศูนย์ค่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะอาจารย์
รูปหล่อ
รูปหล่อหลวง
อุ้มกุมาร เป็นรูปหล่อลอยองค์เหรอครับ
รูปหล่อเขาพิมพ์มาแบบนี้เดี๋ยวลองพิมพ์เข้ามาไหนนะคุณปันปันคะ
อ่า
รูปหล่อรูปหล่ออะไรขอแคบๆนิดนึงนี่นี่กว้างไปหน่อยเนาะอาจารย์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะอ่าพี่เปียกถามว่าแม่ชีพิมพ์ใหญ่ปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยมีราคาหรือเปล่า
หนึ่งหนึ่งก็อยู่อ่าหลายๆหมื่นนะครับ
หลายหมื่นนะคะ
ใช่ครับ
อ่านะคะตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะที่ให้อาจารย์ตอบแบบสดๆแบบนี้นะคะก็ส่งข้อความมาได้นะคะทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าพิมพ์มานะคะในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิตอนนี้ไลฟ์อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนเดิมนะคะอ่าพี่ตะวันบอกว่าสมเด็จไซยิดหลวงปู่
โทรศัพท์
หลวงปู่ลำนะหลวงปู่ลำถูแขส อ่า
ลำพู
อ่าหลวงปู่ลำพู
อืม
เล่นหาเท่าไหร่สกลใช่ไหมอาจารย์
อ่าอันนี้อยู่หลักพันไปปลายๆนะครับจนถึงหมื่น
อืม ค่ะนะคุณอภิชาติถามเลยนะคะพระผงยาพิมพ์พระชัยวัฒน์หลวงปู่บุญ
ครับ องค์ยาเป็นล้านนะครับ
เป็นล้าน
ใช่หลวงปู่บุญนี่จะแพงนะครับ
อ่านะคะ
จะแพงผงพวกผงจินดามณีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
จินดามณีใช่ไหมฮะอาจารย์ได้ยินไหมชัด
ใช่ผงยาจินดามณี
ค่ะแล้วก็เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองค่ะวัดเพชรสมุทรสองสี่แปดสี่
หลวงพ่อทองวัดเพชรสมุทรแปดสี่ใช่ไหมครับอ่าอยู่หมื่นเศษๆครับ
หมื่นเศษเศษนะคะคุณปันปันถามเข้ามาค่ะบอกว่าพระรูปหล่อลอย รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเต๋ค่ะอุ้มกุมารปีสองห้าสองศูนย์ค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ที่ถามมา
น่าจะเป็นรุ่นหลังมั้ง
ใช่ไหมใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะนะคะอันนี้อันนี้อาจารย์ตอบหรือยัง <laughs> ตอบหรือยังคะตอบยัง
<laughs> ตอบไปแล
ตอบ้ไปแล้วนะคะอ่ะคำถามนะคะพิมพ์กันเข้ามาได้เลยตอนนี้นะคะผ่านทาง
ว ครับ
Facebook นะคะเพจ
ครับ
Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิอาจารย์รันอยู่ในสายนะคะที่จะตอบกันแบบสดๆแบบนี้นะคะเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นสองไข่ปลาเล็กบล็อกพุทธย้อยยาวอาจารย์
ครับ พุทธยาวถ้าสวยๆก็อยู่ประมาณห้าหมื่นแต่ถ้าไม่สวยก็หมื่นสองหมื่นนะครับ
อืมอันนี้ตามสภาพด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะพระพุทธโสธรพิมพ์สองหน้าปีสองห้าศูนย์แปด
โสธรสองห้าศูนย์แปด โสธรศูนย์แปดอันนี้ไม่แพงอยู่หลักพันต้นๆนะครับสามสี่พัน
อันนี้เหรอคะ
ใช่
อ๋อแบบนี้น่าน่าน่าจะออกมาหลายองค์อยู่ใช่ไหมอาจารย์อย่างเงี้ยที่
มีเยอะมีเยอะส่วนใหญ่จะเป็นอ่าเขาจะเล่นเป็นรอยองค์
มีเยอะ
ถ้าเป็นสองหน้าศูนย์แปดยัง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 ไม่ค่อยเล่น
อ่า ค่ะอ่ะ คุณสุธีสวัสดีอาจารย์นะคะอ่าแล้วก็เหรียญไพรีพินาศวัดบวรนิเวศค่ะบล็อกหลังแอ่นปีสองสี่เก้าห้า
ครับ อ่าถ้าสวยๆแชมป์ๆเลยก็ถึงแสนนะครับแสนเศษๆแต่ถ้าไม่สวยเนี่ยก็ไล่ตั้งแต่หมื่นขึ้นไปนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะนะคะจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะเหรียญพระธาตุหลวงพ่อสังวัดน้ำเต้าสองสี่หกเก้า
วัดอะไรนะครับวัดน้ำเต้า
วัดอ่าวัดวัดอ่า วัดน้ำเต้าวัดน้ำเต้าอาจารย์
อ๋ออันนี้ไม่คุ้นเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ค้างไว้ก่อนนะ
คุณไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคำถามนี้ค้างไว้ก่อนนะคะอ่าคุณเสรีถามว่านางกวักหลวงปู่หมุนค่ะราคาเท่าไหร่ณปัจจุบันนี้อาจารย์
นางกวักหลวงพ่ออะไรนะครับ
อ่าหลวงปู่หมุนจ้ะ
อ๋อนางกวักหลวงปู่หมุนใช่ไหมครับเหรียญนางกวักอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทตอนนี้
ครับ
ลง ลง ลงหรือขึ้นคะอาจารย์ตอนเนี้ย
ก็อยู่อยู่อยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิมนะคะ อ่ะ พี่สาธิตถามมาว่าปิดตารับประคตวัดอัมพวันราคาเล่นหากันน่ะลืมบอกวัดต้องขออภัยตอนแรก
วัดประคตวัดอัมพวัน
จ้ะ
สิงห์บุรีใช่ไหม
วัดอัมพวันสิงห์บุรี
อ่านี่ค้างไว้ก่อน
อ่ะ
อ่า
ค่ะค้างไว้ก่อนนะคะอ่ะคำถามต่อค่ะล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมรุ่นเจ้าสัวหลังฝังตะกรุดทองคำพิมพ์ใหญ่ค่ะปีสองห้าสามห้าสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง
ครับ พันกลางๆจนถึงหมื่นบวกลบนะครับ
ค่ะอ่ะ คุณอภิชาติถามมาว่าพระกุลีลาทุ่งเข็มค่ะราคาเท่าไหร่คะราคาเข็มราคาเข็มเขาขอราคาเข็ม
ราคาลีลาทุ่งเศรษฐีใช่ไหม
ค่ะเขาบอกว่าพระกรุลีลาทุ่งเข็ม
ทุ่งเข็มอันนี้น่าจะน่าน่าจะสุพรรณหรือเปล่านะครับถ้าถ้าหลังเข็มมั้ง
นะอ่า
หลังเข็มหรือเปล่าลีลาหลังเข็มหรือเปล่า
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อภิชาติลองพิมพ์มาใหม่อีกสักนิดนึง
อ่าถ้าเป็นหลังเข็มเนี่ยถ้าเป็นหลังเข็มก็อยู่ประมาณสามหมื่น
อ่านะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จาก เอส เอ็ม เอส นะคะ
ครับ
เหรียญหลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้สองสี่เจ็ดสองค่ะหลังยันเบียง
หลังยันเบี่ยงสวยๆกระไหลเต็มๆก็ถึงล้านนะครับ
อืม
อ่าแต่ถ้าไม่สวยก็ลดหลั่นลงไปครับ
อันนี้ราคาไม่ลงเลยใช่ไหมอาจารย์
หลัก อ่าเขาเขาติดทำเนียบเหรียญดังเหรียญยอดนิยมครับ
อ๋อติดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ติดมานานแล้วครับ
อ่า ค่ะอ่ะพี่สาธิตนะคะพี่บอกว่าพระกุปิตารับประคตวัดอัมพวาไม่ใช่อัมพวัน
อ๋อกลุ่อัมพวาไม่แพงครับไม่แพงอัมพวาอัมพวา
โดยประมาณยังอยู่หลักพันเหรอ
นะปิดตาอัมพวารัดประคตสวยๆก็อยู่ประมาณห้าหกเจ็ดพันนะครับ
อ่าห้าหกเจ็ดพันนะคะอ่ะมีคำถามใดๆนะคะรีบพิมพ์เข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวอาจจะทยอยให้อาจารย์รันตอบตอนนี้อาจารย์รันอยู่ในสายนะคะนะพิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยค่ะนะคะอ่ะตอนนี้นะคะมีคำถามต่อนะคะพระปรกใบมะขามหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลังวบรเนื้อทองคำค่ะอาจารย์
ครับ ผม อืม อ่าน่าจะอยู่ประมาณสามหมื่นนะครับสองสามหมื่นไม่แพงมากเพราะส่วนใหญ่ปกเนี่ยปกถ้าเป็นยอดนิยมเนี่ยก็จะเล่นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้าเป็นหลักนะครับรุ่นอื่นๆก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดไม่ใช่เนื้อทองคำเป็นเนื้ออื่นๆ
หลักร้อยเลย
ราคา หลักร้อยเลยเหรอโอ้โหลงหวบเลยเนาะนะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะนะพระพญาครุฑรุ่นแรกหลวงปู่เสงวัดบางนาค่ะปีสองห้าสองสอง
สองหมื่นบวกลบครับ
สองหมื่นบวกลบนะคะ
ครับ
อ่านะคะเสือหลวงพ่อวงค่ะวัดปริวาสรุ่นหก
เสือรุ่นหกช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสองสามหมื่นได้นะครับ
อ๋อตอนนี้
แล้วแต่ความสวยใช่
ตอนนี้เอาถามอาจารย์ตรงๆจริงๆเลยว่าเสือ
เนี่ยอยู่วัดเลยเนี่ยอยู่ที่วัดปริวาสเลยเนี่ย
เสือเสือวัดเสือวัดไหนดังนะตอนนี้เนี่ยอาจารย์
ใช่ ถ้าเป็นโลหะก็วัดปริวาสแต่ถ้าเป็นเขี้ยวก็หลวงพ่อปานวัดคลองด่านครับ
อ่านะคะตอนนี้เนี่ยน่าน่าจะเล่นก็คงจะ
อ่า ใช่รุ่นแรกๆเป็นล้านนะเป็นล้านแล้วมั้งอาจารย์
โอ้โห ค่ะ เสือนี่ช่วยเรื่องอะไรนะ
อ่าเสือรุ่นแรกเป็นล้านนะครับรุ่นสองสามนี่หลักแสนนะครับ
ค่ะ
สี่ห้าหกไล่มาเรื่อยๆหกนี่หกถึงจับต้องได้นะครับสองสามหมื่น
อืม ค่ะ นะ จาก เอส เอ็ม เอส ต่อเลยค่ะ ปิดตามเมฆพัด เนื้อเมฆพัดนะ หลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว
อยู่ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นบวกลบหมื่นต้นๆครับ
ค่ะ นะคะ คุณเสรีถามบอกว่านางกวักหลวงปู่หมุนราคาเท่าไหร่ในปัจจุบัน
หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทนะคะ อ่าหลวงพ่อเงินรุ่น
นะครับ
รุ่นปืนแตกค่ะ
หลักร้อยจนถึงพันนะครับ
อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้ราคาลงเหรออาจารย์ หลวงพ่อเงินเนี่ย
ไม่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  อยู่อย่างนี้มานานแล้วครับ
ราคาอยู่นี้ อยู่แบบนี้มานานแล้ว
ใช่
อ่า
ยังไม่เก่ามากครับ
ค่ะ นะ คำถามต่อเลยค่ะ นะคะ ชินราชหลวงพ่อโมวัดสามจีน
ชินราชพ่อโมสวยๆก็อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งแต่ถ้าไม่สวยก็พันสองพันสามพันขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ นะคะ อ่ะ พิมพ์คำถามเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ในเพจ
ครับ
Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิค่ะ อาจารย์รันกำลังไล่ตอบอยู่นะคะ เดี๋ยวออยก็พยายามอ่านคำถามให้ครบนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเวลาเหลือไม่ถึง สิบ นาทีแล้วนะคะรีบพิมพ์มา
อ่ายังไงฝากฝากรบกวนนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่มีความประสงค์จะไปร่วมงานประกวดที่จันทบุรีนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะอาจารย์
นะวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ส่งพระเข้าประกวดได้เลยนะครับมีโต๊ะของวัดท่าสะแบงด้วยและส่วนที่เหลือก็จะเป็นพระหลักยอดนิยมทั่วประเทศนะครับ
อืม อืม ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะอาจารย์
นะ ตั้งแต่เช้าเลยครับตั้งแต่เช้ายันบ่ายสองโมงนะน่าจะปิดรับพระ
อ่า
ปิดจำหน่ายตั๋วอ่าครับ
ค่ะ อ่า อ่า วันวัน
แล้วก็ใช่วันเสาร์เนี่ยเขามีงานประมูลพระนะครับมีงานเลี้ยง
วันเสาร์และอาทิตย์
รองรับคณะกรรมการก็มีพระหลักๆเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อเดิมสมเด็จ นะหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับหลวงปู่ทิมเนี่ยมีเป็นยี่สิบสามสิบเหรียญเลยนะครับ
อืม ค่ะ นะคะสมอ่า
นะถือว่าเป็นเป็นงานประวัติศาสตร์เลย
ค่ะ นะคะ น่าจะยิ่งใหญ่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่งานประมูลน่าจะใหญ่ที่สุดละ
ค่ะ นะคะยัง
ตั้งแต่เคยมีการประกวดพระมาเนี่ย
ค่ะ ยังไงใครสนใจตอนนี้ยังคงตัดสินใจทัน วางแผนเอาไว้นะคะ เสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่จันทบุรี
ครับ ใช่ไปเจออ่าอาทิตย์อาทิตย์นี้แหละที่จะถึงนี่แหละไปเจอกันได้นะครับที่จันทบุรี้
ค่ะ อ่า ไปเจอได นะคะ มี
ครับ
อ่า ถ้าเกิดว่ามีพระดีๆนะคะ หรือว่าต้องการอยากจะให้อาจารย์เช่าต่อ ก็ยินดีนะคะอาจารย์
ครับ
นะ อ่ะ ตอนนี้คำถามต่อค่ะ สมเด็จบางขุนพรหมศูนย์ข้าว ปีอก อ่า พิมพ์อกครุฑนะอาจารย์
หกคุดศูนย์เก้าสามหมื่นสี่หมื่นครับ
อ่า ค่ะ อ่า เต่าหลวงปู่หลิวค่ะ รุ่นสุขใจบล็อกบอล ราคาเท่าไหร่
อยู่หลักพันครับ
อยู่หลักพันนะคะ
พันต้นๆสองสามพันสี่พันอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนี้ อ่าตอนนี้อยู่ในหลักนั้น
ครับไม่แรงมากนะครับ
ค่ะ อ่ะ ต่อเลยค่ะ อาจารย์ครับ พระสมเด็จหลังศิวลี พิมพ์คะแนน เนื้อใบลาน บล็อกนิยมหลวงพ่อกวย
อ่าอยู่หลักพัน
ปลุกเสกปีสองพันห้าร้อยสิบห้า แป๊บนึงอาจารย์อ่านไม่เสร็จออกวัดราชนัดดา
อ่ะอ่าอยู่ อยู่หลักพันกลางๆนะครับห้าหกเจ็ดพัน
อ๋อ ตอนเขาเอาจริงๆแล้วนี่ถือว่าเป็นพระใหม่ไหมอาจารย์ถ้าปีสองห้าหนึ่งห้า
ครับ ไม่ไม่ใหม่ไม่ใหม่ครับไม่ใหม่ปีหนึ่งห้านี่ก็กลางเก่ากลางใหม่นะครับ
กลางเก่ากลางใหม่
ใช่เพียงแต่ว่าออกออกออกผิดวัดแค่นั้นเองราคาเลย
อ๋อ อ่า ค่ะ
ย่อมเยาหน่อย
อ่านะคะต่ออ่าอนาอ่าอนาคตดีไหมอาจารย์
นะครับ อนาคตดีอยู่แล้วครับเพราะกลวยแพงแรงอยู่แล้วนะครับ
ดีอยู่แล้ว ค่ะนะอ่าต่อเลยค่ะอาจารย์สมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ
สมเด็จคะแนนอยู่หลักพันกลางๆนะครับพ่อแดง
ค่ะพันกลางๆอ่าแล้วแล้วสีไหนอ่ะอาจารย์บางสีสีอะไร
แล้วแต่สีอีกอะบางสีก็หมื่นกว่าบาท เอ่อดำกับแดงนี่ไงครับ
อ่าน่าจะทะลุที่อาจารย์บอกเนาะ
อ่า เนื้อดิสโก้อะเขาเขาโรยแร่เยอะๆอย่างนั้นอะแพงนะครับ
อ๋อนะคะ
อืม
อ่ะพระคำเข้าหลวงพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าทรงรุ่นสองเนื้อผงค่ะ
อืม รุ่นสองหลักร้อยนะครับ
อืม
ไม่แพงรุ่นสองหลักร้อยนะครับเจ็ดแปดร้อยพันอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะ
พันเศษๆนะครับจะจะแพงรุ่นแรกรุ่นแรกสวยๆหกเจ็ดพันหมื่น
แล้วอย่างรุ่นแรกล่ะ อืมราคาต่างกันเยอะมากเลยนะอาจารย์
ใช่ครับ
นะคะเหรียญพระปิดตาพังพระการวัดพุทธไทยสวรรค์ปีสองห้าสี่เจ็ด
ปิดตาพังพการพุทธไทยนะครับพุทธไทยแล้วแต่เนื้อถ้าเป็นทองคำก็หลักล้านนะครับ
โอ้โห
ถ้าเป็นเงินก็หลักแสนนะครับนวะก็หลักแสนนะครับ
ค่ะอ่ะ คุณปันปันถาม
นะผลทองแดงหลักหมื่นต้นนะครับ
ค่ะคุณปันปันถามค่ะบอกว่าสมเด็จหลวงพ่อกวยขาโต๊ะผงใบลานราคาเท่าไหร่ครับอาจารย์
โต๊ะผงไมลานผมว่าน่าจะอยู่หมื่นกลางๆนะครับหมื่นต้นถึงหมื่นกลางครับ
อืมอยู่หมื่นกลางๆนะคะอ่าแล้วก็คำถามพระลีลายี่สิบห้าพุทธศตวรรษปางลีลาเนื้อดินผสมผงเกสร
ครับ เนื้อดินไม่แพงนะครับเนื้อดินทำสองสามล้านองค์ราคาก็ยังอยู่พันต้นๆพันเศษอะหลักร้อยจนถึงพันนะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์
อืม ค่ะในอ่ะอย่างนี้ที่ที่ที่ว่ายังไม่ค่อยแพงเนี่ยปัจจัยจริงๆแล้วเกิดจากอะไรบ้างนะอาจารย์
ครับ มีเยอะครับมีเยอะสองล้านสามล้านองค์
อ๋อมีเยอะ โอ้มีมีการผลิตมาเยอะ
อ๋อ ใช่ครับ
อืมค่ะเหรียญปู่ทวดเม็ดแตงปีศูนย์แปดค่ะอาจารย์
ศูนย์แปดหมื่นกว่าบาทครับ
ศูนย์แปดหมื่นกว่าบาท
อ่าถ้าไม่สวยก็ห้าหกพันอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วแต่บล็อกนะครับ
ค่ะ
ครับ
คำถามจาก เอส เอ็ม เอส นะคะตอนนี้ส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะเดี๋ยวทยอยอ่านให้อาจารย์รันตอบกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะพระแก้วมรกตสองสี่เจ็ดห้าเนื้ออัปปาก้านะคะบล็อกห้างเตียงเส้งนะคะอาจารย์
ครับ อันนี้สามพันนะอยู่ประมาณนี้ครับ
สามพัน สามพันโดยประมาณถ้าถ้า
ครับ ใช่ครับ
ยินดีให้อาจารย์เช่าอาจารย์ก็ยินดีนะคะใช่ไหม
ครับผมใช่ครับแต่ต้องสวยนะต้องสวยสึกๆไม่ไหว
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เพราะว่าไปต่อค่อนข้างลำบากนะอาจารย์
ครับ
ค่ะอ่ะเหรียญนั่งพานจิ๋วพิมพ์มีสตางค์หลวงพ่อเกษมเขมโกสองห้าสามเจ็ดค่ะ
สามเจ็ดอันนี้ยังอยู่หลักร้อยอยู่เลยนะครับพ่อเกษม
อืมนะคะแล้วก็เหรียญเสมาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรีปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนื้อทองแดง
เนื้อทองแดงหมื่นกว่าบาทครับ
ค่ะจริงๆแล้วเขานิยมเนื้ออะไรนะอาจารย์ถ้าเป็น
ทองคำ
อ๋อเนื้อทองคำเนื้อเดียวเลยเหรอที่นิยมจริงๆ
อ่าทองคำเป็นล้านนะครับ
โอ้โห เนาะ
ครับ
แล้วก็เหรียญหลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปี กรมตำรวจค่ะ พิมพ์แปดเหลี่ยมค่ะอาจารย์
แปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยก็ประมาณสามสี่พันนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำก็เจ็ดเป็นหมื่นแสน
อืม เจ็ดแปดหมื่นแสนนะคะ
ครับ
เหรียญรูปไข่หลวงพ่อมุ้ย วัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ปี สองห้าหนึ่งสอง เนื้อทองแดง
หนึ่งสองทองแดงนะครับอยู่ประมาณห้าหกเจ็ดพันครับ
ค่ะ ตอนนี้เหลืออีก สาม นาทีเท่านั้นเองนะคะ รีบพิมพ์คำถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยตอบให้นะคะ
ครับ
อีก สาม นาทีเท่านั้นเองค่ะ ขุนแผนผงพรายพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อสาครค่ะอาจารย์
หลวงพ่อสาครขุนแผนพิมพ์ใหญ่ก็สี่ห้าพันครับ
อืม อันนี้มี
อ่า
มีพิมพ์ใหญ่แล้วมีพิมพ์เล็กด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็กนี่ราคาเท่าไหร่คะ
ไล่เลี่ยกันครับ
อ๋อ ไล่เลี่ยกัน
อ่าสองพันสามพันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็คืออาจารย์อธิบายให้ฟังนิดนึงดิ
ครับ
อ่า ขุนแผนเนื้อผงพรายเนี่ยเป็นยังไงอะ
ผงพายกุมารเนี่ยก็ในในสูตรโบราณก็คนตายทั้งกลมอย่างเงี้ยแล้วก็ตายวันเสาร์เผาวันอังคารอย่างเงี้ยถ้าจะมีมีมีเลิกสานาทีของเขา
อืม อ๋อ ก็คือจะไปนำ
นะเขาไปเอาพวกเถ้ากระดูกพวกอะไรเศษพวกเนี้ยนะครับมามามาบดเป็นมวลสารนะครับแต่ว่าผู้ทำต้องต้องต้องมีอะไรวิทยาคมเข้มขลังนะครับ
ไปนำทะอ๋อ อืม อืม นะคะอ๋อ
นะพวกนี้เขาของเขาแรงก็ต้องสะกดเขาต้องเก่ง
เหมือนแบบสะกดให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครูบาอาจารย์ต้องเก่งจริงๆนะครับ
อืม
ถึงจะทำได้มีน้อยองค์นะครับที่จะทำได้
ค่ะ อ่ะ คำถามต่อไปเลยค่ะ อาจารย์คะ เหรียญรุ่นแรกอาจารย์นำวัดดอนศาลาบล็อกสายฝน สองห้าหนึ่งเก้า
สามสี่หมื่นนะครับ
สามสี่หมื่น สามสี่หมื่นนะคะ อ่าเหรียญลาภผลภูนทวี
ครับ
ซินี่หัวใช้นะคะ ปลอดภัยตลอดกาลหลวงพ่อเกษมเขมกลเนื้อเงิน ปี สองห้าสามแปด ค่ะอาจารย์
สามแปดเนื้อเงินผมว่าน่าจะอยู่พันกลางๆค่อนไปทางหมื่นนะครับ
อืม นะคะอ้าว
ครับ
มีคำถามต่อค่ะนะคะ พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อ่า รับประทานเล็กหลวงพ่อเนียมวัดน้อยราคาเท่าไหร่คะ
พระประธานเล็กหลวงพ่อเนียมสวยๆก็เจ็ดแปดหมื่นแสนนะครับ
อ๋อ เจ็ดเป็นหมื่น มีถึงแสนด้วยเหรออาจารย์
ใช่ครับแล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็เม็ดแตงหลวงพ่อทวดค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
อ่าถ้าเป็นศูนย์แปดก็หมื่นกว่าบาทแต่ถ้าเป็นอ่าศูนย์หกมันแล้วแต่บล็อกอ่ะไล่ตั้งแต่สองหมื่นสามหมื่นนะครับถ้าเป็นบล็อกนิยมสุดก็หน้าผากสี่เส้นก็ห้าหกหมื่นนะครับ
ค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ อ่ะ ขอคำถามสุดท้ายปิดตาหลวงปู่เฮียงค่ะ
ครับ
อาจารย์วัดป่า
ปิดตาปู่เอียงมีตั้งแต่หลักพันยันหลักล้านนะครับ
เนื้อชินตะกัว อ่า นะคะ
แล้วแต่พิมพ์แล้วแต่ปีนะครับแล้วแต่เนื้อด้วยอ่า
ค่ะ อ่า ยังไงก็หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณอาจารย์รันด้วยนะคะ
ครับ
เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นะ คุณผู้ชมคะ เวลาหมดแล้วนะคะ รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ สัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นพระอะไรคอยติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ